การผสมเทียม วิธีการผสมพันธุ์แบบวิทยาศาสตร์ โดยการรีดเก็บน้ำเชื้อจากพ่อพันธุ์ดีแล้ว นำไปเตรียมในห้องปฏิบัติการจากนั้นนำไปฉีดเข้าไปในอวัยวะสืบพันธุ์ของตัวเมียในขณะที่เป็นสัตว์จนเกิดการตั้งท้องและคลอดลูกได้ก่อนหน้าต่อไป
ข้อดีและข้อเสียของการผสมเทียม ข้อดีของการผสมเทียม หนึ่ง ปรับปรุงพันธุ์สัตว์ให้ดีขึ้นได้อย่างรวดเร็ว สอง ย่นระยะเวลาในการพิสูจน์พ่อพันธุ์ สาม สามารถบังคับสัตว์ให้คลอดลูกได้ตามฤดูกาล สี่ ลดปัญหาในการเลี้ยงดูพ่อพันธุ์สัตว์ ห้า ลดปัญหาในการส่งสัตว์ไปผสมพันธุ์กัน หก สามารถผสมพันธุ์สัตว์ที่ขนาดต่างกันได้ เจ็ด ช่วยป้องกันโรคติดต่อที่เกิดจากการผสมพันธุ์ แปด ช่วยป้องกันโรคระบาดที่เกิดจากการเคลื่อนย้ายสัตว์ไปผสมพันธุ์กัน เก้า แก้ไขปัญหาเฉพาะรายสำหรับสัตว์ที่มีอวัยวะสืบพันธุ์ที่ผิดปกติเช่นปากมดลูกตีบ สิบ ช่วยในด้านการศึกษาค้นคว้าทางพันธุกรรมใหม่ๆเช่นการย้ายฝากตัวอ่อน การทดลองผสมสัตว์ข้ามสายพันธุ์ การกำหนดเพศลูก การสร้างลูกแฝด และอื่นๆ
ข้อเสียของการผสมเทียม หนึ่ง ถ้าพ่อพันธุ์มีลักษณะไม่ดีจะกระจายลักษณะที่ไม่ดีออกไปได้มากและรวดเร็ว สอง ถ้าเจ้าหน้าที่ผสมเทียมไม่มีความรู้ ความชำนาญ ประมาทเลินเล่อหรือสกปรกจะทำให้เกิดผลเสียหายตามมาได้เช่นผสมไม่ติด ผสมติดแล้วแต่แท้งลูกหรืออาจบาดเจ็บถึงตายได้หรือเป็นตัวการในการแพร่โรคระบาดได้ ข้อแตกต่างระหว่างการผสมเทียมกับการผสมด้วยวิธีธรรมชาติ หนึ่ง ปริมาณน้ำเชื้อที่ใช้ผสมเทียมซึ่งการผสมด้วยวิธีธรรมชาติจะใช้น้ำเชื้อประมาณ หก ซีซี มีตัวอสุจิประมาณ เจ็ดพัน ล้านตัวแต่การผสมเทียมจะใช้น้ำเชื้อ ศูนย์จุดสองห้า ซีซี มีตัวอสุจิประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านตัว สอง ตำแหน่งที่ปล่อยน้ำเชื้อพ่อพันธุ์จะปล่อยน้ำเชื้อที่ช่องคลอดแต่การผสมเทียมจะปล่อยน้ำเชื้อที่ตำแหน่งตัวมดลูกเป็นส่วนใหญ่ สาม น้ำเชื้อที่ใช้ผสมเทียมผสมด้วยยาปฏิชีวนะเพื่อลดการติดเชื้ออันเกิดจากการสืบพันธุ์
วิธีการผสมเทียม การผสมเทียมเป็นการปฏิบัติงานที่คล้ายการทำหน้าที่ของพ่อพันธุ์ตามธรรมชาติโดยการสอดปืนฉีดน้ำเชื้อที่บรรจุหลอดน้ำเชื้อซึ่งจะมีปริมาณน้ำเชื้อ ศูนย์จุดสองห้า ซีซี ที่มีตัวอสุจิในหลอดประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านตัวซึ่งจะปล่อยน้ำเชื้อที่ตัวมดลูก Body of uterus ในตำแหน่งที่ผ่านคอมดลูก Cervix เลยส่วนของ Internal โอ เอส ไปแล้วประมาณ หนึ่ง เซนติเมตร ระยะห่างของรอบการเป็นสัดของโค ในโคที่มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ระบบสืบพันธุ์เป็นปกติและไม่ตั้งท้องจะมีระยะห่างของรอบการเป็นสัดประมาณ ยี่สิบเอ็ด วัน ระยะเวลาของการเป็นสัดของโค โคจะมีระยะเวลาของการเป็นสัดประมาณ หนึ่งถึงสอง วันโดยโคสาวจะมีระยะเวลาของการเป็นสัดสั้นกว่าแม่โค การเป็นสัตว์คืออะไร เป็นระยะที่ตัวเมียยอมให้ตัวผู้ขึ้นผสมพันธุ์ ระยะเวลาของการกลับเป็นสัตว์ครั้งแรกหลังคลอด โคและกระบือกลับเป็นสัตว์ครั้งแรกหลังคลอดประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบ วัน สุกรกลับเป็นสัตว์ครั้งแรกหลังหย่านมแล้วประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์
ระยะเวลาอุ้มท้อง โคมีระยะเวลาอุ้มท้องประมาณ สองร้อยแปดสิบถึงสองร้อยแปดสิบสาม วัน กระบือมีระยะเวลาอุ้มท้องประมาณ สามร้อยสิบถึงสามร้อยยี่สิบ วัน สุกรมีระยะเวลาอุ้มท้องประมาณ หนึ่งร้อยสิบสี่ วัน อายุสัตว์ที่สมควรได้รับการผสมเทียมครั้งแรก โคควรได้รับการผสมเทียมเมื่ออายุ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ เดือน กระบือควรได้รับการผสมเทียมเมื่ออายุ สอง ปีครึ่ง สาม ปี สุกรควรได้รับการผสมเทียมเมื่ออายุ แปดถึงสิบ เดือน สำนักเทคโนโลยีชีวภาพการผลิตปศุสัตว์คือหน่วยงานใดของกรมปศุสัตว์ หน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับ หนึ่ง การวิจัยและผลิตน้ำเชื้อสำหรับใช้ในงานพัฒนาและปรับปรุงพันธุ์สัตว์สัตว์หรืองานผสมเทียมของกรมปศุสัตว์ สอง การพัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศโคเนื้อโคนมของกรมปศุสัตว์ สาม การวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีชีวภาพการปศุสัตว์ สี่ การวิจัยการผสมเทียมและความสมบูรณ์พันธุ์ ห้า การพัฒนาและปรับปรุงพันธุ์สัตว์โดยวิธีผสมเทียม กล่าวคือเป็นหน่วยงานที่มีชื่อเดิมว่ากองผสมเทียม กรมปศุสัตว์ ขอบคุณที่มาของข้อมูล สำนักเทคโนโลยีชีวภาพการผลิตปศุสัตว์ กรมปศุสัตว์
ครอบครัวปศุสัตว์ทำด้วยใจทำให้ไวทำได้จริง กรมปศุสัตว์